بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบนะครับกับพี่น้องผู้มีศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารวมถึงแฟนเพจหนึ่งห้าหนึ่งเราคือญะมาอะห์คนสองโลกทุกท่านเลยนะครับพี่น้อง พี่น้องครับวันนี้เราได้มีโอกาสมา หลังจากที่ผมได้เอาเรื่องของจังหวัดระนองนะครับ ครอบครัวหนึ่งเมื่อหลายวันก่อนเนี่ยมาให้พี่น้องได้ได้สัมผัสได้พี่น้องได้ร่วมกันบริจาคเพื่อที่จะสร้างบ้านนะครับพอเรามาระนองเราก็ไปหลายพื้นที่พี่น้องเหมือนกับที่เราไปในพื้นที่ สามสี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้เราก็จะไปเยี่ยมเยียนนะครับแต่ว่าที่ระนองนี่จะโชคดีหน่อยนะครับเพราะเราจะมีสมาคมมุสลิมะนะครับมาสมาคมสตรีมุสลิมของจังหวัดระนองเนี่ยเป็นไกด์เป็นคนนำพาไปนะครับก็ระนองไม่ใหญ่พี่น้องการเดินทางการทำงานไม่ลำบากเหมือนจังหวัดทางพื้นที่ภาคใต้นะครับก็จะมีถนนถนนสายเดียวก็เจาะเข้าหมู่บ้านหมู่บ้านวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งซึ่งผมมาเจอกรณีศึกษาและกรณีเช่นนี้พี่น้องมีทั้งประเทศ นะครับมีทั้งประเทศก็คือหญิงม่ายซึ่งเกิดปัญหาสังคมนะครับแล้วก็มีการหย่าร้างแล้วก็ผู้เป็นพ่อก็จะทิ้ง ทิ้งทิ้งลูกไว้ที่เขาบอกไข่ทิ้งไข่ทิ้งก็อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็เป็นภาระของผู้เป็นแม่นะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติในสังคมมุสลิมเราซึ่งผมก็แปลกใจนะครับว่าหลักการของเราเนี่ยนะฮะผู้ชายต้องหาเลี้ยงผู้ชายต้องอย่างนั้นอย่างนี้พี่น้องดูภาคใต้ที่สตูลเนี่ยผมไปกี่ที่กี่ที่ก็จะจะเจอแต่แม่เลี้ยงเดี่ยววันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับแต่กรณีนี้ก็เป็นกรณีที่เอ่อ เอ่อเราไม่ได้มาเชิญสร้างบ้านนะครับอาจจะเป็นแค่การซ่อมแซมหรืออาจจะเป็นการสนับสนุนงบประมาณนะครับบริจาคเพื่อที่จะให้ มุสลิมะท่านเนี้ยสามารถที่จะทำ ทำประกอบอาชีพสัมมาอาชีพเล็กๆน้อยๆเพื่อเลี้ยงตัวเองโดยไม่ต้องไปพึ่งพาคนอื่นนะครับนี่คือสิ่งที่ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งซึ่งเราต้องช่วยเพราะว่าการที่เราจะบริจาคอย่างเดียวนะครับแล้วก็มันไม่เพียงพอนะฮะเหมือนกับหุงข้าวไปให้เขากินแต่ถ้าเราไปสอนเขาปลูกข้าวสอนเขาจับปลาเหมือนวันนี้ ทราบมาว่าครอบครัวนี้นะครับเป็นครอบครัวของคุณโอมิกาแม่ชื่อผมนึกไม่ออกเป็นญี่ปุ่นหรือเยอรมัน นะฮะแต่พอเห็นนามสกุลก็รู้เลยว่าแขกชัดๆเพราะนามสกุลคือรันรามาน วันรามานวันรามานนะครับก็อยู่ที่ตำบลม่วงกลวงกับกะเปอร์เมื่อสักเมื่อวันนั้นเราอยู่ที่ อำเภอเมืองตอนนี้เรามาที่อำเภอกะเปอร์ นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปสุขสำราญก็คือปลายทางของจังหวัดระนองนะครับมีที่ดินของตัวเองมีญาติพี่น้องอยู่ใกล้ๆนะครับเป็นผู้หญิงเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเยี่ยมเลยอ่าจะได้ไปคุยกันนะครับไปคุยกันกับคุณโอเมก้านะโอเมก้านี่ยี่ห้อนาฬิกาเลยนะพี่น้องนะฮะอ่ามานั่งมานั่งเห็นได้ข่าวว่าคนนี้แต่งตัวเลยมาพอรู้ว่าป้าจะมาแต่งตัวสวยเลยใช่ไหมอ่ามามาคุยกันชื่ออะไรมาคุยกันอ่ามาคุยกันคุยก่อนคุยก่อนแล้วเดี๋ยวถามเอาอะไรมาฝากหนูบ้างถามสิเอาอะไรมาฝากหนูบ้างถามสิ
ถามไหมลูกถามกัน
เอาอะไรมาฝากหนูบ้าง
เอาอะไรมาฝากถามไหมลูก
ฮะ
ถามไหมลูก
นี่ไม่ได้ไม่ได้สระผมกี่วันแล้วเนี่ยลูก อ่า ชื่อชื่อนี่คุณโอมิกาใช่ไหม
จะค่ะ แต่ชื่ออิสลามโซดาจ้ะ
อ่า ซาดะอ๋อซาดะนี่ชื่อเมนบีเลยนะ นะอ่ะแล้วก็ยังไงต่อนี่
คนนี้ฟาตินค่ะ
ฟาตินเป็นลูกชาย คนนี้ล่ะลูกชื่ออะไร
ชื่ออะไร ใช่ค่ะ เนาะ
อายุกี่ขวบ
คนนี้สามขวบ
สามขวบอ่าทราบมาว่าสามีแยกจากเราตั้งแต่เด็กคนนี้ยังอยู่ในท้อง
เอ่อ
หรือ
ขวบหนึ่งค่ะ
ออกมาแล้วนะครับก็แยกกันนะครับก็เป็นเรื่องปกติสามีเป็นมุอัลลัฟตอนนั้นตอนนี้ก็กลับหายไปเลยแล้วก็ไม่ได้ดูแลลูกๆเลย
ไม่เลย
เราก็ต้องเลี้ยงเดี่ยวตลอดกว่าจะยิงประตูได้นิดนะ นะฮะ ก็นี่คือสภาพบ้านซึ่งยังพออยู่ได้แต่ว่ากำลังทรุดโทรมเพราะว่า ไม้ที่ใช้เนี่ยมันไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งมันไม่ใช่ไม้สักนะครับปลวกเริ่มกินก็คงจะต้องมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง และถ้ามีงบประมาณในการประกอบสัมมาอาชีพนี่จะทำอะไรกิน
ค่ะเอ่อค้าค้าค้าขายแล้วก็ค่ะ
ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ตอนนี้
ก็ขายขนมจีนตอนเช้าค่ะ
คนจีนเยอะเหรอแถวนี้
อิสลามนะคะ ชอบกินขนมจีน
อ๋อหมูนี่หมู ก็ขายขนมจีนและอะไรอีก
ค่ะ ก็มีทำทำกับข้าวขายด้วยค่ะทำกับข้าว
ทำกับข้าวนู่นนี่นี่เรานั่งทับธงอังกฤษเลยนะเนี่ย ฮะนี่เราย่ำเหยียบย่ำสหราชอาณาจักรอังกฤษเลยเนี่ย
บ้านเราไม่ได้นะ
ก็มีก็เป็นอาชีพมีรายได้ใช้ได้ไหมวันวันหนึ่ง
ก็วันหนึ่งก็ช่วงนี้ของแพงก็อยู่ที่ประมาณอ่าสามร้อยแต่ไม่เกินสี่ร้อยบาทค่ะ
กำไรนะ
กำไรใช่
อ่า
อันนั้นคือยังไม่หักที่ว่าต้องให้ลูกกินขายได้ทุกวันค่ะ
แล้วขายได้ทุกวันไหม อืมขายตรงไหนเนี่ย
ให้
เขาช่วยไหมเขาช่วยไหม
ค่ะช่วยค่ะช่วย
ช่วยฟรีไหม
เอ่อคือฟรีส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเขาก็ต้องกินต้องใช้
โอเคอันเนี้ยก็เป็นประเด็นนะฮะเพราะเวลาผมมาเชิญชวนเนี่ยผมก็อยากให้พื้นที่เนี่ยเขามีส่วนร่วมนะไม่ใช่ว่าเราจะไปรับบริจาคจากพี่น้องอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเราจะให้พื้นที่เขามีส่วนร่วมมันบ่งชี้พี่น้อง เวลาเราไปในบางพื้นที่เนี่ยนะกระปุ๋ยไหนกระปุ๋ยอยู่ไหนกระปุ๋ยทำไมดูเด็กขึ้นพอขึ้นบ้านนี้ เออเมื่อกี้อยู่นอกดูแก่จัง กระปุ๋ยรู้ไหมเวลาเราไปถามว่ามีคนช่วยไหมบ้านนั้นบอกไม่มีใครช่วยเลยแสดงว่า อยู่กับชาวบ้านไม่ได้ไม่มีใครอยากจะช่วยนะกระปุ๋ยนี่คือนายกสมาคมสตรีมุสลิมจังหวัดระนองซึ่งทีมงานนะครับจากมหาดไทยเอ๊ะไม่ใช่ เห็นใส่ชื่อเหมือนมหาดไทยมากันเต็มเลยพี่น้อง นะครับก็นำทางไปพื้นที่ต่างๆนะครับแล้วก็สรรหามีกิจกรรมบางทีเราก็จะมาคุยกันเรื่องการประกอบสมาชีพเป็นการสร้างอาชีพให้กลุ่มกับมุสลิมะในจังหวัดด้วยอะไรด้วย นะครับก็เชิญชวนพี่น้องนะครับเชิญชวนอยากจะให้เขาช่วยอะไรบ้างตอนนี้อยากจะให้เขาช่วยอะไรอ่าบอกสิ
ค่ะตอนนี้ใช่ไหมคะก็ก็ในเรื่องบ้านที่ต้องซ่อมแซมแล้วก็ถ้าหากมีก็ในเรื่องของอ่าร้านที่เราสามารถทำค้าขายได้อะและอยู่กับที่
แล้วร้านมันจะอยู่ไหนล่ะ
คือถ้ามีร้านอ่ะอืมก็จะมีในที่ของตัวเองอะค่ะขยับเข้ามาข้างใน
แล้วแถวนี้ไม่เห็นมีคนเหรอเขาซื้อเหรอ
มีมีค่ะเช้าถึงเช้าเช้าถึงเขาก็วิ่งมาซื้อ
เดินทางผ่านอย่างเงี้ยนะอ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะขายอะไร
อ่า เอ่อถ้ามีร้านก็ขายพวกอ่าแกงขนมจีนเนี่ยค่ะแต่เราอยู่กับที่เราสามารถ
อืม ขายแอร์ขายอะไรไม่ขายไม่ออกนะ
คะ
พวกแอร์พวกไอ้สตูดิโอ
ไม่ได้พวกนั้นต้องอยู่ในเมืองค่ะ
อ๋อ เห็นอากาศมันร้อนไม่ใช่หรอ
ค่ะก็
นั่งมาสามบ้านไม่มีพัดลมเลยพี่น้อง
อ่าถ้าหากมีร้านอ่ะคือเราสามารถไอของที่เราขายอยู่แล้วอะเราสามารถทำอย่างอื่นเพิ่มได้มากขึ้นเพราะเราอยู่กับที่
โอเค
ใช่ค่ะ
พี่น้องครับนี่คืออีกอีก
ใช่ค่ะ
อีก case study คืออีกกรณีศึกษาหนึ่งว่า แทนที่จะมาพูดกันถึงเรื่องสร้างบ้านอย่างเดียวเนี่ยเราพูดไปถึงการประกอบสัมมาอาชีพ นะครับนั่นหมายถึงว่าเราพร้อมที่จะพร้อมที่จะช่วยตัวเอง นะครับแล้วก็ลักษณะ คนแบบนี้เนี่ยคุณช่วยครั้งเดียวก็จบกันไปแล้วที่เหลือเขาก็ช่วยตัวเองเขาต่อไป นั่นหมายถึงว่าหนึ่งอายุยังไม่มากสองลูกชายก็ตัวเท่านี้ครับเริ่มช่วยแล้วออนไลน์พี่น้องออนไลน์ใครสั่งก็วิ่งส่งก็เปล่าส่งที่ไหนบ้างเอาส่งที่ไหนบ้าง อ่าส่งอะไรบ้างไปส่งอะไรบ้าง
ขนมจีนครับ
อ่าไกลไหม
ไม่ไกลครับ
แล้วใช้ใช้อะไรไปส่งอ่ะ
รถครับ
รถอะไร
รถเครื่อง
ปอร์เช่ มีรถเครื่องเหรอ
มีมอไซค์
อ่า อายุเท่าไหร่ ฮะสิบปี พี่น้องครับสิบขวบก็ต้องช่วยมะทำมาหากินนะครับแล้วก็หมายถึงว่าถ้ามีคนโทรมาสั่งอะไรก็เข้าสู่ยุคนะฮะนะใช้การสั่งออนไลน์แล้วก็ไปส่งก็เป็นเป็นการฝึกเด็กตั้งแต่อายุสิบขวบดังนั้นเด็กคนนี้ก็คงจะเหมือนแม่เขาแหละช่วยตัวเองได้พอโตไปนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราควรสนับสนุนผมบอกแล้วมันไม่ใช่แค่การสร้างบ้านนะครับแต่มันก็เป็นสร้างอาชีพให้กับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งจะต้องดูแลลูกๆถามว่าเขามีพี่น้องไหมก็มีนะครับพี่น้องบ้านใกล้ๆแต่ทุกคนก็มีภาระเพราะอย่างที่บอกครับระนองไม่เหมือนที่อื่นระนองเป็นจังหวัดเล็กๆการสร้างงานน้อยมาก นะครับอย่างอยู่ตรงนี้ถ้าทำงานในเมืองเนี่ยลำบากเลยนะฮะเส้นทางที่จะไปแต่โอเคเมื่อคิดจะทำมาหากินเองได้นะครับก็ก็ได้ทำมาหากินเอาครับปุ๋ยเชิญชวนหน่อยสิบ้านนี้ สำรวจแล้วเป็นอย่างไรถึงส่งเรื่องเพราะเราเดี๋ยวนะเรามีเรามีเครือข่าย มุสลิมะเนี่ยเขาก็จะหาแล้วก็รายงานไปแล้วก็จะมาเยี่ยมกันเออทำไมถึงส่งไป
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ดิฉันจิตติมาจิสุค่ะ เป็นนายกสมาคมสตรีมุสลิมจังหวัดระนองนะคะ วันนี้ก็มากันหมดทั้งกรรมการของสมาคมมาต้อนรับอาจารย์ในการลงพื้นที่นะคะ เพื่อดูแลช่วยเหลือ
อาจารย์นี่สำคัญจังเลยต้องมาต้อนรับเนี่ยนะ
อาจารย์สำคัญมากเลยค่ะ
เอาไปแล้ว
<laughs> ถึงก็ก็เลยก็ถ้าไม่ได้อาจารย์มาช่วยดูแลในวันนี้ พวกเราก็คงไม่ไม่ได้มาช่วยเหลือเคสนี้อย่างเต็มความสามารถนะ เพราะว่าศักยภาพตรงนี้เราก็ยังไม่ถึงนะคะ เพราะยินดีที่ได้ต้อนรับอาจารย์และได้มาช่วยงานตรงนี้นะคะแล้วก็น้องเขาก็ อยู่ในผู้ที่ค่อนข้างจะ อืมลำบาก แต่ว่าเขายังช่วยเหลือตัวเองได้ เพราะฉะนั้นการมาดูแลในเรื่องที่อยู่อาศัยวันนี้ก็ ก็มันเป็นเรื่องจำเป็นนะคะ เพราะว่ามันผุพังเยอะแล้วก็มาซ่อมแซมให้ อ่าอ่า
คือถ้าปล่อยไปก็คงไม่เกินสองปีนะ
และก็เป็นและอีกอย่างหนึ่งเขาก็คือมีโรคประจำตัว
ฮะนี่กี่ปีบ้านนี่
ไม่เกิน
ที่จะต้องรักษา
เอ่อ
เพราะมีค่าใช้จ่ายตรงนั้น
ประมาณสิบสองปีค่ะ
มีค่าใช้จ่ายในการรักษา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีลูกที่กำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่สองคน ซึ่งเขาก็เป็นคนที่ทั้งลูกทั้งตัวของคนคนผู้ผู้อาศัยหลังนี้นะคะเขาก็เป็นคนที่ช่วยช่วยเหลือกันดีมาก ก็ประสานทางทีมงานเขาก็ลงพื้นที่กันช่วงแรกก็มาเก็บข้อมูลก็ ถือว่าเราก็ได้ช่วยเหลือ แต่อยากจะสร้างอาชีพให้เขาด้วยอาจารย์นะคะเพราะอ่าอินชาอัลลอฮ์ก็ขอความอนุเคราะห์ให้กับเคสนี้ด้วยนะคะ
โอเค ใช่
พี่น้องที่รักทั้งหลายนะคะ อินชาอัลลอฮ์ค่ะยาซักัลลอฮุค็อยรอนค่ะอัสสลามุอะลัยกุม
ลืมบอกไปว่า ผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีโรคประจำตัวที่เป็นโรคหนักด้วยก็คือไม่ใช่โรคเหล็กโรคหินอะไรนะเป็นโรคมะเร็ง แล้วก็เห็นว่ามีคีโมแล้วด้วยอะไรด้วยแต่ว่าก็อยู่ๆระหว่างรักษาตัวนะครับรักษาตัวแล้วก็ต้องสู้ชีวิตอ่ะพี่น้องเพราะตัวเองเนี่ยก็ต้องนึกถึงลูกยังเล็กนะครับถ้าไม่รักษาตัวไม่ทำมาหากินเป็นอะไรไปลูกก็คงจะลำบาก นะฮะถึงแม้ว่าจะมีญาติพี่น้องทุกคนก็มีภาระนะครับพี่น้องในสังคมเรา นะครับก็คงต้องช่วยกันคีโมเวลาไปต้องไปรักษาตัวทุกเดือนไหม
เอ่อ หมอนัดทุกๆสามเดือนค่ะ
แล้วไปทำอะไร
อ่าตรวจนัดตรวจทุกครั้งแล้ว
ที่ไหนเนี่ย
ที่โรงพยาบาลสุราษฎร์แล้วก็ศูนย์มะเร็งค่ะ
สุราษฎร์
ค่ะสุราษฎร์ธานีค่ะ
อ๋อ อ๋อ เขาต้องไปศูนย์มะเร็งที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอนาสารนะครับแล้วก็ต้องไปตรวจนะพอถ้าอาการดีขึ้นก็ขอดุอาพี่น้องนอกจากว่าจะช่วยแล้วก็ขอดุอาให้ให้เขาได้หายจากการป่วยไข้ด้วยเพราะว่ามันจะเป็นภาระนะครับแล้วเราก็เห็นเด็ก ต่อสู้ชีวิตพี่น้องตั้งแต่ก่อนสิบขวบไม่ใช่เพิ่งทำตอนนี้นะทำมาแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็มันไม่ใช่ไม่อันตรายนะฮะขี่รถเครื่องไปอะไรไปมันก็อันตรายทั้งนั้นแหละนะแต่ว่าก็เป็นเป็นชีวิตต้องสู้นะครับก็ฝากพี่น้องนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางกลุ่มมุสลิมะนะครับกลุ่มมุสลิมจังหวัดระนองที่ผมก็เชิญชวนไปดูงานนะครับเพื่อที่จะได้ไปวางแผนต่อยอดในเรื่องของการทำสัมมาอาชีพนะฮะถ้ามุสลิมจะมุสลิมจังหวัดไหนนะพี่น้องถ้าคิดจะทำมาหากินต่อเนื่องธุรกิจการงานเรามาคุยกันได้นะครับผมสามารถหางบมาสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมอาชีพแต่อย่าอย่าทำแล้วหมดไปนะเราต้องต้องมีตลาดด้วยอะไรด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากสนับสนุนนะครับในนามของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยในฝ่ายสกาดและสังคมสงเคราะห์นะครับจริงๆฝ่ายสตรีก็ทำงานอยู่ด้วยกันนะครับสจสมสมสมชายหวังสวัสดิ์แต่พอดีภารกิจท่านมากนะฮะท่านเป็นสจด้วยท่านเป็นเบาหวานด้วยนะฮะก็เลยหลายอย่างหน่อยนะพอดีผมนี่ไม่ไม่ได้เป็นอะไรเลยเบาหวงเบาหวานไม่ได้เป็นก็ไปได้เยอะหน่อยนะครับก็วันนี้ก็อบอุ่นนะฮะทั้งอากาศอากาศเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะฮะเดินไปเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวหยุดตั้งแต่เช้านี่คือระนองนะฮะฝนสิบแดดแปดฝนฝนสิบ
ฝนแปดแดดสี่ค่ะ
ฝนแปดแดดสี่ ก็เหลือฝนฝนสิบแดดสองแล้วกันนะฮะมันตกทั้งปี ทำมาหากินยากพี่น้อง รับเหมาก่อสร้างนี่คิดหนักเลยนะครับเพราะว่าทำทำฝนตกทำทำฝนตกนะฮะเอาละครับครอบครัวนี้เป็นอีกครอบครัวหนึ่งของจังจากจังหวัดระนองซึ่งเราได้รับการประสานงานจากนะครับสมาคมสตรีมุสลิมจังหวัดระนองซึ่งเข้มแข็งมากนะครับในฝ่ายสกาดและสังคมสงเคราะห์ก็อนุมัติโครงการนะครับและเดี๋ยวเราก็จะเร่งดำเนินการในส่วนนี้ต่อไปพี่น้องก็ร่วมบริจาคเข้ามานะส่วนที่เหลือจากการซ่อมแซมนะฮะก็คงจะขอดุอาเยอะๆนะละหมาดครบไหม
ครอบบ้างไม่ครอบบ้างค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้จากนี้ไม่ได้เลยนะจากนี้ต้องครบเลยอัลลอฮ์ก็จะเมตตาเรานะลูกๆก็หัดให้ละหมาดได้ละสิบขวบนี่ไม่ละหมาดไม่ได้ละ
ค่ะ ค่ะ ละหมาดทุกวันอันนี้อันนี้ทุกวันค่ะ
อ่าดีละดีละอ่างั้นลูกนำเราเราก็ต้องละหมาดนะการที่เราละหมาดเนี่ยอัลลอฮ์จะเมตตาแล้วก็ชุกรต่อเรามากๆที่ทางสมาคมเขาได้คัดเลือกเรามาเป็นเป้าหมายในการช่วยเหลือนะครับแล้วก็เงินที่เหลือจากการซ่อมแซมนะคุณโอมิก้าก็จะนะคุณซาดะก็จะเอาเงินส่วนนี้เนี่ยมาทำร้านเล็กๆนะครับร้านเล็กๆแล้วก็ขายของ
ค่ะ ค่ะ
ตอนเช้าตอนเย็นอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็ถ้ามันมีร้านเป็นเบื้องเป็นเราเล็กๆคนขับรถไปผ่านรถมามันก็เหมือนผมเนี่ยผ่านไปเจ็ดร้าน เห็นร้านทุเรียนหกร้านซื้อทั้งหกร้านเลยตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้กินเลยฮะเพราะอะไรเพราะพอใส่ในรถภรรยาบอกเหม็นต้องเอาทิ้งต้องไปแจกคนนี่ยังไม่ได้กินเลยนะก็เดี๋ยวคาดหวังอินชาอัลลอฮ์ว่ากลุ่มแม่บ้านเขาจะหามาให้กินบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะก็ขอกันไปโอเคนะก็ คุยอะไรหน่อยไหมคุยอะไรนิดนึงนิดนึงอ่าขอบคุณขอบคุณหน่อย
รายงาน รายงานตัวด้วยลูก
ขอบคุณครับ
ผมชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเด็กชายฟาติน
มาช่วยผมหน่อยนะ
หวั่นร่าหมานครับ
อ่ามะเป็นอะไรมะเป็นอะไร
มะเร็งเต้านมครับ
ไม่เป็นกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านไม่ได้เป็นมะเป็นมะเร็งเต้านมนะเด็กก็เลยต้องเหนื่อยหน่อยนะครับทำดีแล้วครับพี่น้องอย่าลืมนะครับพี่น้องสามารถช่วยครอบครัวนี้โดยไม่ต้องผ่านมูลนิธิผมโดยไม่ต้องผ่านกรรมการกลางตามเลขบัญชีนะครับของคุณโอเมก้าเองนะแล้วก็ผมก็จะมาตรวจสอบบัญชีนี้ขาดเหลืออย่างไรเราก็จะมาเสริมให้เสร็จภายในสักประมาณสองเดือนนะครับประมาณสองเดือนอินชาอัลลอฮ์นะครับก็ขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอขอบคุณทางกลุ่มสตรีมุสลิมขอขอบคุณคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดระนองนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการบริจาคครั้งนี้ขอให้เรานั้นได้ร่วมกันขอดุอาให้กับครอบครัวนี้นะครับให้รอดปลอดภัยนะครับดูแลลูกจนโตวันนี้จากลาพี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์